เดี๋ยววันนี้จะไปดูคอนเสิร์ตที่ Impact Arena นะครับ ไม่เคยดูคอนเสิร์ตแล้วอยู่ดอยขนาดนี้มาก่อนเลยวานุก็คือชอบเพลง เจมิไนน์ นะ เพลง เจมิไนน์ เพราะทุกเพลงเลยเนาะ
จะ
ยกตัวอย่างเช่นเพลงอะไร
จำชื่อเพลงไม่ได้
ได้ยังไงนะ อยากรู้จักวันไหว ไกล คอนเริ่มห้าโมงครึ่ง สี่ทุ่มแล้วสี่ชั่วโมงครึ่งคอนเสิร์ตนี้โหดมาก สรุปคอนเสิร์ตเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
สิบไปเลย
ให้สิบไปเลยนะครับ ประทับใจนะครับ อย่างเราก็เป็นแบบเป็นแก๊งมัมหมี่เป็นติ่งน้องๆนะครับ ก็สนับสนุนน้องๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่อบรรทัดทอง นู่นไงครับมันก็มี ก็ได้ทั้งสองอันอ่ะ อ่ะ ดู อืม
เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
ต้องให้ด่าต้องให้ว่า ไม่เคยได้ดังใจเลยนะจ๊ะ
ตามติดตี๋ สวัสดีครับ มาพบกับตามติดตี๋นะครับ อี พี นี้นะครับ ถึงเวลารอคอยนะครับ จองบัตรได้นะครับ ก็คือ Gemini Fourth Run the World Concert นะครับ กว่าจะจองบัตรได้ยากมากเลยนะครับ ก็คือได้อยู่บนดอยเลยครับ จริงๆ อยากได้อยู่ใกล้ๆ ข้างล่างข้างล่างจะได้เห็นตัวศิลปินชัดๆ แต่อย่างน้อยก็ได้ไปอยู่ในบรรยากาศก็โอเคแล้วนะครับ จริงๆก็เป็นคนที่ติดตามน้องโฟร์ทนะครับ ตั้งแต่สมัยประกวด Smart Boy ที่ช่องเจ็ดนะครับ สุดท้ายน้องโฟร์ทก็ได้มาเซ็นสัญญาอยู่กับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับ แล้วก็ได้มาเห็นตั้งแต่มารับเชิญแค่เพื่อนครับเพื่อนนะครับ แล้วก็เห็นอีกทีก็คือมาซีรีส์เต็มๆคือแฟนผมเป็นพนักเรียนนะครับ ก็ถือชื่นชอบมากกับซีรีส์นี้ครับแบบเออมันสนุก feel good เพลงเพราะทุกเพลงเลยแบบชอบมากๆเลยนะครับ น้อง เจมิไนน์ โฟร์ท นะครับ แต่ใดๆคือ main หลักก็คือน้องโฟร์ทนะครับ เจมินายก็โอเคนะครับ ก็ชอบเหมือนกันนะครับ แต่ใดๆคือ main คือน้องโฟร์ทนะครับ อันนี้จะไปเชียร์น้องโฟร์ทนะครับ ให้ <laughs> กำลังใจน้องโฟร์ทนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาหมอนุไปด้วย <laughs> ลากไปนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ Impact เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไป Challenger Hall นะครับ คนเบี่ยงวีนมาเบี่ยงเราใส่เร็ว ใส่มาเร็ว
เยาวชนมีปัญหาครับ
ส่งฮอนฟุตตี้ไป
ต้องให้ด่าต้องให้ว่า ไม่เคยได้ดังใจเลยนะจ๊ะ
ร้อยละเก้าสิบห้าเป็นผู้หญิงหมดเลยนะครับ <laughs> เราก็เป็นหนึ่งในนั้น ที่เป็นผู้ชาย คือคนเยอะมากเลยครับตอนนี้ ก็ตรงนั้นก็จะเป็นแบบ backdrop เป็นรูปนะครับ น้องเจมีไนน์น้องโฟร์ทครับ ก็มีแฟนคลับต่อคิวเยอะเลย อันนี้บรรยากาศรอบฮอลล์คอนเสิร์ตนะครับ อันนี้ในบ้านน้องโฟร์ทนะครับ อ่านว่าโนโมนิ ไม่แน่ใจ ไม่ค่อยเข้ากับผมเท่าไหร่ <laughs> มันดูแบบน่ารักเกินไป ต้องบอกว่าดีใจแทนน้องๆนะครับ ที่แบบคนแบบมาเยอะมากๆเลยครับจัดสองรอบเลยนะครับคอนเสิร์ตเนี้ย แล้วคนก็คือแบบเต็มบัตรก็ขายเกือบหมดนะครับ เหลือแค่บัตรดอยๆครับที่อยากที่ที่ที่เห็นนะครับ ไปดูของบูธ จี เอ็ม เอ็ม ก่อนนะครับ มีอะไรบ้าง เคยดูคอนเสิร์ตน้องโฟร์ทเจมีไนน์ไหม
ไม่เคย
เคยดูเป็นอีเวนต์ไม่ใช่เหรอที่สยามสแควร์วัน
อ๋อ เอส คิว วัน
ใช่ไหม
มึงเกาะอยู่ บี ที เอส ดูไงอันนั้น
เออสมัยสมัยแบบซีรีส์จบใหม่ๆเลย ชอบใครเป็นพิเศษครับ
โฟร์
ทำไมทำไม
ก็ดูบุคลิก friendly ขี้เล่น สดใส
ก็มาเชียร์แล้วมาให้กำลังใจน้องโฟร์ทนะครับวันนี้ แต่เจมีไนน์ก็ชอบ เนาะเจมีไนน์ก็น่ารักเก่งเสียงดีนะวานุก็คือชอบเพลงเจมีไนน์นะเพลงเจมีไนน์เพราะทุกเพลงเลยเนาะ
จะ
ยกตัวอย่างเช่นเพลงอะไร
จำชื่อเพลงไม่ได้
มีเพลงใกล้ใกล้กันเพลงเพลงรัก โอ้
ดู
แปลหน่อยครับ
หืม
แปลภาษาจีนนี่หน่อย
ไม่ได้
ไปประตูห้า ประตูเจ็ด สูงมาก ดอยของจริง Whatever you are we are together ผู้ชมทุกโซนชูแบนเนอร์กระดาษหลังจากข้อความ Whatever you are we are together ปรากฏในคลิปวิดีโอนะครับ ให้โชว์อย่างนี้ โอเค เป็นวิธีการใช้แท่งไฟนะ มีแท่งไฟให้ด้วย ไม่เคยดูคอนเสิร์ตแล้วอยู่ดอยขนาดนี้มาก่อนเลย จริงๆอันนี้คือแย่งสุดๆละ ได้แค่เนี้ย น่าจะได้เห็นแต่หัวของน้องเจมีไนน์กับโฟร์ทอะว่า <laughs> มนุเป็นคนกลัวความสูงนะครับ
ยูเวอร์ไม่ได้สูงมันชันไม่อย่าเวอร์ไม่
กลัวไหมกลัวตกไหม เอาจริงๆ
ไม่
ตอนขึ้นมา ตอนขึ้นมาสั่นไหม
ไม่ไม่เลย
ไม่หรอก
อย่าเวอร์มันไม่ได้สูงอย่างนั้น
<laughs> แต่มันมันสูงจริงนะ อ่ายัง <laughs> ยัง
Light Stick เมื่อได้แท่งไฟแล้ว ให้ทำการนำแผ่นใสออก
เปิด
และเปิดสวิตช์เพื่อให้แบตเตอรี่ทำงานได้ ถือแท่งไฟในแนวตั้งระดับอก เพื่อให้เห็นอย่างชัดเจน
เช่เช่เช่
เพียงเท่านี้คุณก็จะได้สนุกไปกับคอนเสิร์ตได้อย่างเต็มที่
พร้อมแล้ว ไกลมาก
คนเรายังมีสมองที่แตกต่างกันยังมีความฝันได้มากมาย คนเราที่มีชีวิตแล้วไม่ได้ใช้ ก็น่าเสียดาย
ไกลไปหน่อยอ่ะ อลังมากอ่ะ
ไม่คิดจะทำตามใครก็รู้ว่าคงดีแน่ แต่เกิดมาทั้งทีต้องทำที่ใจอยาก ชีวิตที่เป็นตัวเองก็รู้ว่ามันยากแต่มันต้องขอลองสักครั้ง ยินดีต้อนรับสู่ เจมิไนน์ โฟร์ท Run The World Concert โอ้แทบแตก เป็นไงยิ่งใหญ่อลังการไหม
ยิ่งใหญ่อลังการ
ครับผม
ที่น้องอินสันเล่นอ่ะ อินสันเล่นเล่นกับเกสพล
เข้ามาร้อนแรงหรือฉันก็แค่หลงเธอทำให้ฉันน้อยงงตกลงว่าเราเป็นอีกแค่ไหน Baby ฉันรักกัน Baby ได้ลองให้เธอเป็นรักของชีวิตให้ฝันอีกได้ไหม แค่เดียวก็อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อน ฉันดูแลใจ ไม่รักฉันจะรักไม่สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ ก็คนมันรอเธอมาตั้งนาน ข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมาไว้ก่อนทั้งตัวและใจ ไม่รักฉันจะรั ไม่สนฉันจะสนก็เป็นเหตุผลของใจ กี่อย่าลำบากกับใจฉันเลย นะเธอแค่อยากให้เธอเพื่อใจฉัน ได้ไหม คนมันรัก ห้ามได้ไหม ใจมันรัก ห้ามไม่ไหวเปิดใจได้ไหม คนดี
เดี๋ยว น้องโฟร์น้องโฟร์
มันนอกจากเราสองเราก็นอกจากคนสองคนที่เกิดประเทศสองต้องมาแต่งสองสองคนฉันตามฟ้าลิขิตเราจะสู้มานะคนอยู่กับฉันและร่วมฝันและให้ชนะความจนอดทนอีกนิดรักพี่นิดก็นิดใจน้องเจมส์คนนี้ไม่ใช่แค่ราชการถึงพี่จะจนแต่พี่ก็ทนไม่เคยอาจจะรักแม่ยอมที่ไปทอดที่จังหวัดใต้
สำหรับที่ได้มาคอนเสิร์ตของทั้ง เจมิไนน์ และโฟร์ทนะครับ จริงๆแล้วก็อยากมาตั้งแต่คอนเสิร์ตจัดครั้งแรกแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้พอน้องจัดแบบหลายรอบมากนะครับที่ Impact นะครับ ก็คือตื่นเต้นมากนะครับ เตรียม Booking วันเวลาเพื่อจะไปจองตั๋วให้ทันนะครับ พอเปิดจองปุ๊บโอ้โห ด้วยระบบหลายๆอย่างก็คือจองยากมากๆเลยนะครับ แต่ยังโชคดีนะครับ ได้ได้ตั๋วบนดอย โอเคไม่เป็นไร ค่อนข้าง happy นะครับ อย่างน้อยคือได้ไปไปสัมผัสบรรยากาศก็เห็นคนแบบรักน้องทั้งสองคนทั้งเจมินายและโฟร์ทนะซึ่งผมก็ติดตามผลงานตั้งแต่เรื่องแรกแล้วต้องบอกว่าทั้งเจมินายและโฟร์ทนะไม่ใช่เป็นแค่นักแสดงอย่างเดียวนะครับ พอมาเห็นหลายๆมุมนะครับ จริงๆพอเข้าใจอยู่แล้วว่าทั้งเจมินายและโฟร์ทก็คือพอเต้นได้ร้องได้ แล้วก็คือว่าร้องดีนะครับ แต่พอมาเห็นแบบการจัดคอนเสิร์ตแบบจัดเต็มแบบนี้ได้เห็นศักยภาพจริงๆนะครับ เขาไม่ได้เป็นแค่นักแสดงอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้คือเขาเป็นศิลปินอย่างเต็มตัว แล้วก็คือไม่ไม่น้อยหน้าไปกว่าศิลปินท่านอื่นเลยแล้วเออซึ่งผมภูมิใจมากๆเลย ส่วนตัวคอนเสิร์ตอะต้องบอกว่าจัดคอนเสิร์ตได้นานมากๆเลย สี่ ชั่วโมงกว่า แต่ก็ไม่มีเบื่อนะครับ นั่งจนปวดก้นอ่ะแบบมันนานมากๆเลย สี่ ชั่วโมงกว่า แล้วแต่น้องคือแบบ energy เต็มส่งพลังมาเต็มแล้วคิดดูขนาดเรานั่งเฉยๆแล้วยังแบบว่าเออมันมันยังเมื่อยยังปวดหลังปวดก้นเลยแต่น้องต้องมาเต้นต้องร้องต้อง perform หลายอย่างไหนจะน้องโฟร์ต้องมาห้อยเชือกบินบินบินอะไรนะ น้องทำเพื่อเอ่อแฟนๆแบบอย่างเต็มที่เลยนะครับผมถามหมอนุเออถ้าปีหน้าน้องเขาจัดอีกมาอีกไหมเออมาอยากมาอีกนะก็รู้สึกแปลว่ามัน success มากๆเลยนะครับทำให้ผมกับหมอนุที่มาด้วยกันเนี่ยก็คือแบบรู้สึกว่าเออแบบ happy มากๆนะครับได้มาเติมเต็มพลังต่างๆ ในการเอ่อดูโชว์ต่างๆครับแล้วก็ ก็คงจะ support และสนับสนุนผลงานน้องๆอีกต่อไปนะครับ ก็หวังว่า เจมิไนน์กับ โฟร์ท จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นที่ยอมรับแล้วก็เป็นที่รักของแฟนๆทั้งไทยและทั่วโลกไปอีกมากๆด้วยนะครับ
อยากจะขึ้นไป
น่ารักขนาดนี้เราอะไรว่ามา
เธอจะแบบนี้รู้ไหมฉันมีปัญหา อย่าเลยกับหัวใจ ตกหลุมรักเขาง่ายอยู่จะพลาไป
ได้ยังไงนะ
ยิ้มเบาๆ
อยากรู้จัก
อยากรู้จักตัวฉันคง
หวั่นไหว
ใครเธอฉันช่วยอะไรฉันรู้สึก
ว้าวุ่นมา
จะทำยังไงให้รู้ช่วยทีหัวใจอ่อนแอเพียงแค่เธอเข้ามาแค่เพียงได้สบตาฉันก็ต้านทานไม่ไหว
คิดอยู่อย่างนั้นแล้วเธอจะฝันเรื่องอะไร
กลัวจะผิดหวังอยากให้เขาไม่กล้าจะลอง
ออกไป
บอกที่ไหนก็ไม่
ลบยางมาแล้ว รอทั้งคอนเสิร์ตเลยทีนี้ ถามว่าเต้นได้ไหมเต้นไม่เป็น แต่หมอดูเต้นเป็นนะครับ
จะลบ
ไม่หายไปจะลบเท่าไรไม่หายเลย
ฉันก็พูดอย่างนั้นแหละไม่มีทางจะได้เลยบอกว่าจะลบทุกที ครั้งแล้วยังไงตอนสุดท้ายก็แบบนี้ฉันทนในใจไม่รู้ดี ลบมาแค่ไหนยังรักเธอ เสกโลโซตามด้วยนั้นก็เธอแมนโช ทำอะไรก็ได้ที่ได้ไม่คิดทำอะไรก็ได้ที่ได้ไม่คิดถึงเธอ เธอเคยลบฉันบ้างหรือเปล่าและตอนที่เธอไม่มีที่เขาฉันคิดถึงเธอไหมพูดมาเดี๋ยวดูไม่เธอโอเคไหม
ไม่เด
หยิบยิงลบขึ้นมาที่กล่องและเขาจะลบนะเธอออกมาดูนะให้มันมันจะลบไม่ออกว่าเธอ What the heck is going on นี่มันจริงหรือหลอกพูดว่ามันก็ออกแบบเดิม
หายเลย
ฉันก็พูดอย่างนั้นแหละไม่มีทางทำได้เลยบอกว่าจะลบทุกทีพูดกี่ครั้งแล้วยังไงในตอนสุดท้ายก็แบบนี้คิดจะไว้ข้างในใจก็ไม่มีใครรู้ดี ลบมาแค่ไหนยังรักเธอ
ครึ่งสองทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่ง สี่ชั่วโมงเลยเหรอ
สี่ครึ่ง
อ๋อ เราเรามาแต่คอนเริ่มห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่ง ทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่ง สามทุ่มครึ่ง สี่ชั่วโมงครึ่งคอนเสิร์ตนี้โหดมาก <laughs> ไม่แล้วน้องเล่นสองวันเนี่ยนะ เป็นคอนที่นานมากนะครับแบบนั่งจนปวดหลังนะผมตก <laughs> เมื่อยหลัง ในคอนจบแล้วนะครับกำลังช่วง bye bye นะครับ สี่ชั่วโมงครึ่งครับคอนนี้สุดยอดคุ้มมากคุ้มกับ ค่าเงินนะครับที่เสียไปนะครับแม้เราจะอยู่บนดอย
สวัสดี
บ๊ายบาย คือเอาเอาเมดเล่ไว้ช่วงท้ายเลยอะแบบเพลงของน้องน้องน้องเจมินายน้องโฟร์ทนะครับก็ตอนแรกก็รอทั้งคอนเสิร์ตไม่มาสักทีเพลง รอลบยังลบยังอะ ส่วนตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะครับเดี๋ยวไปเอาที่รถนะครับนี่ ดูบรรยากาศหลังคอนเสิร์ตจบนะครับ คนเยอะมากนะครับ แบบ แบบเต็มความจุของฮอลล์แล้วคนก็คือแบบมากันแบบแน่นคือแบบคุ้มนะครับ คุ้มมากๆเลยเต็มที่มากๆเลยน้องๆทั้งสองคนนะก็ เข้ามาแต่ห้าโมงอะ <laughs> ออกสี่ทุ่มอะ แต่คอนเริ่มประมาณห้าโมงกับครึ่งอะฮะตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งแล้วอะ แล้วน้องพรุ่งนี้น้องอีกรอบนึงนะสองรอบ ไหวไหมถ้าเป็นมึงอะ
แค่แค่นี้ก็เหนื่อย
<laughs> คือแค่นั่งเฉยๆก็ขาสั่นแล้ว คือณตอนนี้คือหิวมากนะครับตอนนี้คือหิวมาก ก็คิดว่าคงจะไปหาอะไรกินที่บรรทัดทอง เป็นไงรีวิวคอนเสิร์ตหน่อย
ดีครับ
ฮะ
ดีคุ้มค่ามาก
ประทับใจอะไรยังไงบ้าง
ละครเวที <laughs> สนุก
ชอบชอบซีนละครเวทีเหรอ
มากชอบมากสนุก
โดยเฉพาะใคร
ปอมแปม
<laughs> แต่ปอมแปมนี่ เอ็ม วี พี จริงแต่ใดๆคือแบบทั้งเจมินายทั้งโฟร์ทรู้สึกว่าแบบ เขาไม่ได้แค่เป็นนักแสดงที่ร้องเพลงได้อะคือนี่คือศิลปินเลย ร้องถึงเต้นถึงทำโชว์ถึงทุกครั้งเลยที่ได้มีโอกาสไปดูทั้งดูในคลิปนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้มาได้มีโอกาสมาแบบมาดูคอนของน้องจริงๆครั้งแรกเลยนะรวมถึงแขกรับเชิญก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะแขกรับเชิญของโฟร์ทก็จะเป็นแก๊ง เอ่อนักแสดงหญิงนะครับน้องมีน้องมีน้องเข้าตูมีน้องพรีมด้วยน้องพรีมที่เป็นไปแข่งรายการช่วงครับแขกรับเชิญกรุ๊ปที่สองก็จะเป็นทำไทยเอออันนี้ก็เซอร์ไพรส์มากเพราะอย่างที่รู้ว่ามันคนละโคจรกันเลยของโฟร์ทก็จะเป็นเป็น ที เจ สรุปคือคอนเสิร์ตก็ เต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
สิบไปเลย
ให้สิบไปเลยนะครับก็คือมันมีทั้งหลายๆอันนะครับรวมถึงโชว์น้องโฟร์ทห้อยห้อยเชือก
โชว์มันอลังการดาวลันโวทุกคนเตรียมพร้อมสำหรับคอนเสิร์ต
เออใช่ มันเหมือนเขาเขาเขาฝึกซ้อมมาอย่างดีแล้วเนี่ยเออประทับใจนะครับ
ใช่ มันไม่ได้แค่ร้องอะ
ได้เห็น เออไม่ได้แค่มันรอยืนร้องเท่ๆหล่อๆนะครับก็ถือว่าได้โชว์ศักยภาพของน้องๆนะครับก็คืออย่างเราก็เป็นแบบเป็นแก๊งมัมหมี่เป็นติ่งน้องๆนะครับก็สนับสนุนน้องๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่อบรรทัดทอง
ตอนนี้ก็มาจอดรถที่แถวบรรทัดทองนะครับกำลังจะ plan ไปหาอะไรกินนะครับ หิวมาก จีนก็จะถ่ายมุมเนี้ยเป็นมุม มุมมหาชนเลย มุมหน้าหนึ่งนมนัว กินอะไรดี คือตอนนี้มันเหมือนเป็นกลายเป็นแหล่ง แหล่งของกินที่สำคัญของกรุงเทพไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณมากิน เคยแล้วครับ เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ได้ไหมเอาอันนี้เดี๋ยว
เป็นร้านคิมุระนะครับ ก็เป็นเป็นเนื้อย่างแบบญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งเคยมาทานแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ก็อร่อยนะครับ วันนี้ก็เลยไม่รู้จะเลือกตัวไหนก็เลยมาทานอีกนะครับ ผ่าน คิว ซี คนนี้แล้ว ก็คิดว่า จริงๆ ไม่ใช่คนนี้อย่างเดียวนะผมด้วยผมก็กินแล้วก็ say yes นะครับ อร่อยนะครับ ก็เลยกลับมาซื้อซ้ำอีก มากินซ้ำแล้วกันเนาะใครมาบรรทัดทองนะร้านนี้เนี่ยอยู่ตรงเส้นบรรทัดทองเลยนะครับ จะอยู่ชั้นสองนะ ให้สักเก้าเต็มสิบเลยร้านนี้มาไม่ผิดหวังนะครับ จริงมันจะมีลิ้นลิ้นวัวตุ๋นนะโอเคครับ กินข้าวเสร็จ เราก็ต้องไปกินหวานต่อนะครับ จุดมุ่งหมายร้านของหวานก็ต้องเป็นร้านหนึ่งนมนัวนะครับ เป็นนมนมสด Slurpee นะครับ เป็นเมนูประจำนะครับของหมอนุเลย ทำไมต้องกินหนึ่งนมนัว
Slurpee นมคือ the best
หลายคนก็แบบต้องแบบให้มันนั่งในเนี้ยในห้องแอร์เท่านั้นเนี้ยก็รอไปเถอะเนี่ยคนต่อคิวแบบมหาศาลครับ แต่ทุกครั้งที่ผมกับหมอนุมากินก็คือแบบโอเคเลือก outside นะครับนั่งข้างนอกได้เลยไหม
ไปนั่งไปนั่งซีหนึ่ง
อืมได้เลย ได้เลยครับ ได้โต๊ะเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าใครอยากนั่งข้างนอกอ่ะ ก็จะได้โต๊ะทันทีเลยนะไม่ต้องรอเนาะนะครับ มันก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนี่นมสด Slurpee นะครับนี่อีกหนึ่งเมนูนะครับ ที่สั่งมาเรียบร้อยแล้วก็คือนมปังปิ้ง นะครับ ก็ผมกินได้ไหวแล้วผมอิ่มมากๆแล้ว ก็มานุก็กินไปนะครับ แต่ได้ข่าวว่าซื้อวิตามินหมดไปเท่าไหร่ ฮะ เรียนอันนี้เรียน anti aging นะครับช่วงนี้ เรียนไป F ของไปนะครับ F วิตามินไปอะไรความรู้ปุ๊บวิตามินไหนดีซื้อเลยจ้า พอแล้วนะครับก็ หาอะไรกินที่บรรทัดทอง หลังจากจบคอนเสิร์ต Gemini Fourth นะครับ ก็จบภารกิจสำหรับวันนี้นะครับ โอเค พร้อมพี่ยัง อืม อิ่มท้องนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับรายการ รายการอะไร
ตามติดตี๋
อืม <laughs> มีคนตามอยู่คนเดียวนะสำหรับวันนี้รายการตามติดตี๋ก็ ลาเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายเหรอ ไม่เห็น บ๊ายบายไหม ตามติดตี๋